เป็นมาลัยน้ำใจจะดีใจอย่างยิ่งครับท่าน อะไรนะฮะ อ๋อให้เดินลงไปใช่ไหมครับ ผมพร้อมที่จะเดินลงมา ใกล้ชิดกับทุกๆคนเสมอ ไม่ต้องแย่งกันฮะไม่ต้องแย่งกัน อะไรนะ แม่ดาสวัสดีครับแม่ดาครับ ขอบคุณครับแม่สีดาครับ อาติ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่ต้องแย่งกันนะครับได้ให้ทุกคนแน่นอนนะฮะ ครับครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับด้านหลังถ้าเกิดเข้าไม่ถึงเดี๋ยวรอผมร้องเสร็จมาหลังเวทีได้นะครับด้านหลังนะฮะ ล้อเล่นนะครับยืนดูเฉยๆก็ได้นะฮะส่งยิ้มให้กันอย่างเดียวก็พอนะครับ ด้านหลังหลับหรือยังฮะ ยังเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้นะครับก็มี น้องของผมอีก2ท่านนะครับน้องไรอันและก็น้องซันนะครับ วันนี้รับรองความสนุกแน่นอนนะครับผม ถือซะว่าวันนี้เรามาร่วมเล่นน้ำด้วยกันสัก1 ปีนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะขอทางหน่อยค่ะพี่ขาขอทางหน่อยค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้นะคะขอทางเดินด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
สงสารพี่เขานะครับอย่าให้พี่เขาตะโกนนะฟังพี่เขาด้วยนะว่าไงนะพี่
ของไอคอนสยาม
เขินไมค์ซะด้วย โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่รู้จะขอบคุณเป็นยังไงเลย ถ้าเกิดผมพูดภาษาอังกฤษเป็นนี่ผมขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
Thank you.
อะไรฮะเป็นอะไรครับอ๋อทางนู้นด้วยเนาะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้รางวัลกันขนาดนี้ขออนุญาตมอบผลงานเพลงนี้ให้เลยแล้วกันฮะรักคุณเสียยิ่งกว่าใครครับผม เชื่อ ขอเสียงให้แดนเซอร์สาวสุดสวยด้านหลังหน่อยได้ไหมจ๊ะ มา รักคุณเสียยิ่งกว่าใครละมอบกล่องดวงใจ เอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตู จะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ เสียงหายไปไหนเสียง ก็รักคุณเสียยิ่งกว่าใครและปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณเชื่อ ขอนางรำหลายอัตราด้านหน้าเวทีจะพร้อมกันแล้วมา โอ้ ยังไงรักแต่คุณ รักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ เชื่อ มา ก็รักคุณเสียยิ่งกว่าใครละปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ก็ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณพร้อมกันรักคุณเสียยิ่งกว่าใคร ก็รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักทุกคนเสียยิ่งกว่าใคร วันนี้